อยากบำรุงโรคเลือด การไหลเวียนเลือดให้สมองดี หัวใจดี ไตดี อาหารที่คุณต้องกิน ย้ำว่าต้องกิน ไตเสื่อมนิดหน่อยก็กินได้ ดาร์กช็อกโกแลต ดีที่สุดเลยคือ cacao cacao เนี่ยมีสารที่มีชื่อว่าฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอลรวมถึงคุณไปกิน cacao แท้ อันนี้จะทำให้หลอดเลือดคุณไหลเวียนดีมาก และจะทำให้สมองดี หัวใจดี หน้าใส แล้วก็นอนหลับดีด้วย เน้นเลยถ้าคุณไตเสื่อมแค่ระดับ สอง กินได้ วิธีกินมี สอง แบบมันมีแบบผงกับแบบเกล็ด cacao nibs หรือเหมือนช็อกโกแลตชิพแท้ หมอจะกินอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วยังมีงานวิจัยที่บอกว่า cacao แท้ช่วยเพิ่มสเต็มเซลล์ในร่างกายด้วย แต่ไม่แนะนำนะให้คุณไปกินช็อกโกแลตหวานๆ ช็อกโกแลตหวานๆเนี่ยจะทำให้เลือดคุณหนืดกว่าเดิม แต่อีกอันหนึ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับในเรื่องของดาร์กช็อกโกแลตก็คือเขามีแมกนีเซียมสูงมากๆ แมกนีเซียมเป็นเกลือแร่ที่ช่วยนอนหลับแต่ให้กินในมื้อเช้านี่แหละครับ คุณจะได้กาเฟอีนธรรมชาตินิดหน่อย คุณจะได้แมกนีเซียมแบบเยอะเลย